โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการจัดทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดค่ะ แล้วก็ข้อที่ 2 เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการคิดอย่างสร้างสรรค์ค่ะ ขั้นตอนในการจัดกิจกรรมนะคะครูก็จะแจกอุปกรณ์การทำรถรางงานลงให้กับนักเรียนค่ะ อย่างเช่นมี
ดังต้นน้ำที่ไหลให้ความชุ่มช่ำให้พลังเราทุกคนได้เรียนรู้
แน่นอนว่า ในส่วนของหลาย ๆ โรงเรียนหรือว่าทุกโรงเรียนในตอนเช้าก็จะมีการแบ่งรับผิดชอบใช่ไหมคะแล้วทีนี้ นักเรียนบางคนก็อาจจะ ขาดความรับผิดชอบในการที่จะดูแลความสะอาด การที่ โรงเรียนเราสะอาดแล้วก็ ไม่มีขยะอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะส่งผลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่อง
ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
ไว้แล้วเราสามารถนำมาใช้ได้ เพื่อให้เด็กเห็นภาพมากขึ้นเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะในการป้องกันการทุจริตเด็กอาจจะเกิดความสนใจในการที่จะเรียนเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือจะเป็น
ชีวิตไม่ได้ราบรื่นทุกสิ่ง ต้องเรียนรู้ความสุจริตใจ
ดังต้นน้
ไอ้ผลิตภัณฑ์ไอ้ชื่อเจลลี่อะไร
ไม่ต้องเป็นเจลลี่แล้ว
ชื่อว่าอะไรใคร เจลลี่ชื่ออะไร
ก็นี่ไงชื่อ
เจลลี่มะนาว
ชื่อเก๋
ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป